สวัสดีค่ะ สำหรับคาบนี้นะคะเจอกับ หวังเหล่าซือในรายวิชาภาษาจีนของนักเรียนชั้นป หนึ่ง นะคะ อ่าเหล่าซือชื่อสวนีย์ ไกรคุ้มนะคะนักเรียนในห้องในโรงเรียนนะคะทุกๆคนจะเรียกว่าหวังเหล่าซือนะคะวันนี้เหล่าซือจะมาให้ความรู้นักเรียนในส่วนของพยัญชนะภาษาจีนนะคะเชิงหมู่ ก่อนที่เราจะเรียนในด้านอื่นๆหรือคำศัพท์อื่นๆนักเรียนต้องรู้จัก พยัญชนะสระและก็วรรณยุกต์ภาษาจีนก่อน ในคาบนี้เราซือมีอะไรมาสอนนักเรียนนะคะเดี๋ยวเรามาดูกันเลย อ่าความรู้เบื้องต้นเกี่ยวกับพยัญชนะทั้ง ยี่สิบสาม ตัวของภาษาจีนนะคะก็มีอะไรบ้างออกเสียงยังไงนักเรียนพร้อมแล้วแล้วยังคะอ่า如果准备好了跟老师看一看อ่าเดี๋ยวเตรียมพร้อมแล้วเดี๋ยวเรามาดูกันเลยนะคะตัวแรกเลยนะคะเชิงหมู่ตัวแรก หรือพยัญชนะตัวแรกเลย ตัวนี้ในภาษาอังกฤษคือ B ใช่ไหมคะนักเรียนจะรู้จักเขาอยู่ใน อักษรภาษาอังกฤษคือ B แต่ในความเป็นจริงแล้ว ภาษาจีนจะดึงพยัญชนะบางตัวของภาษาอังกฤษมานะคะเพื่อที่จะมาทำการผสมคำ ให้เกิดเสียงเกิดคำศัพท์ขึ้นนะคะมีทั้งหมด ยี่สิบสาม ตัว ใน ยี่สิบสาม ตัวนี้มีกึ่งสระและกึ่งพยัญชนะอยู่สองตัวนั่นก็คือสองตัวสุดท้ายเดี๋ยวเราจะได้เรียนกันนะคะแต่ละตัวมีการออกเสียงที่แตกต่างกันแล้วนะคะก็จะเทียบเสียงได้กับพยัญชนะตัวไหนในภาษาไทยเดี๋ยวเรามาดูกัน ตัวแรกนะคะตัวนี้ ออกเสียงว่าปัว ปัว เราซื้อก็ มีคำอ่านมาให้ด้วยนะคะตรงนี้แล้วก็ปัวออกเสียง เป็นพยัญชนะต้นเสียงนะคะพยัญชนะต้นเสียงของภาษาไทยนั้นก็คือปอปลา นะคะปอปลาตัวนี้ พยัญชนะเซตแรกโปโพโมโฟ นะคะเดี๋ยวเราซื้อขออธิบายก่อนนิดนึง ในบาง บางสำนักนะคะในหนังสือที่นักเรียนเคยไปเปิดหรือไปเจอก็จะมีการออกเสียงว่าปัวพัวมัวฟัวนะคะก็จะคล้ายๆกันแต่ลักษณะการออกเสียงมันจะ แตกต่างกันนิดนึงเพราะว่าเราใช้สระในการออกเสียงไม่เหมือนกันแต่ความหมายที่ออกมา เหมือนกันเลยนะคะแค่ ตัวสระที่ใช้ออกเสียงมาคือเขาแค่ต้องการดึงมาเพื่อให้เทียบเสียงใกล้เคียงกับภาษาจีนที่สุดนะคะก็เลยใช้ได้ทั้งสระโอแล้วก็สระอัวในภาษาไทยนะคะความจริงแล้วออกเสียงคือใกล้เคียงกันเลยในพยัญชนะเซตแรกก็คือมีโปพูโมโฟนะคะ อ่ะ ตัวต่อไปเลยนะคะ你们来看พัว พัว跟老师读อ่านตาม老师นะคะพัว พัว เก่งมากค่ะพัวพยัญชนะต้นเสียงคือพอพานนะคะต่อไป มู มู พยัญชนะต้นเสียงคือมอม้า跟老师读一遍อ่าเดี๋ยวนักเรียนอ่านอ่านให้เราซื้อฟังอีกครั้งนะคะมู มู เก่งมากค่ะ接下来ฟัว ฟัว พยัญชนะต้นเสียงคือฟอฟันนะคะก็เซตนี้แหละค่ะปูพูมูโฟนะคะบางสำนักพิมพ์ในหนังสือที่นักเรียนหลายๆคนหรือผู้ปกครองหลายๆคนไปเปิดเจอนะคะอาจจะมีอ่าเป็นการเขียนว่าปูพูมูโฟไม่ผิดนะคะถูกต้อง เซตต่อไปค่ะเตือ เตือ เตือ ฟัน ฟันเราจะไม่อ้าปากออกจากกันนะคะไม่อ้าออกจากกันนะคะวิธีการออกเสียงคือเตือ เตือ เสียงจะออกมาจากลำคอ พยัญชนะต้นเสียงคือตอเต่า ตัวต่อไปค่ะเธอ เธอ พยัญชนะต้นเสียงคือทอทหาร อ่ะ跟老师读อ่านตามนะคะ เธอ เธอ เก่งมากค่ะ很好อ่า还有那个เน เนพยัญชนะต้นเสียงคือนอหนู跟老师读อ่านตาม老师นะคะเน เน很好เก่งมากค่ะอ่า接下来ถัดมาค่ะ ตัวนี้เลือ เลือ พยัญชนะต้นเสียงคือลอลิงนะคะเลือ跟老师读一遍เลือ เลือ很好เก่งมากค่ะ接下来好这个叫歌พยัญชนะต้นเสียงคือกอไก่ เก เก跟老师读一遍อ่านตามนะคะเก เก很好เก่งมากค่ะ ต่อไปนะคะ คือพยัญชนะต้นเสียงของคือ คือคอควาย跟老师读อ่านตามนะคะคือคือ很好เก่งมากค่ะ接下来คือคือพยัญชนะต้นเสียงคือฮอนกฮูกนะคะ跟老师读อ่านตาม老师นะคะคือคือ很好เก่งมากค่ะ接下来你们来看เซตต่อไปนะคะจะเป็นตระกูลสระอีสระอีออกเสียงเวลาการออกเสียงก็คือยิ้มยิ้มนะคะยิ้มยิ้ม ยิงฟันแล้วก็ยิ้มยิ้มออกมา จี จีพยัญชนะต้นเสียงคือจอจานนะคะ跟老师读一遍อ่านตามอีกครั้งนะคะ จี จี很好เก่งมากค่ะ จี接下来你们来看七ชีพยัญชนะต้นเสียงคือชอช้าง那你们跟老师读一遍吧งั้นเดี๋ยวเรามาอ่านตาอ่านตาม老师กันนะคะชีชี很好เก่งมาก接下来ซีซีพยัญชนะต้นเสียงคือตัวอะไรเอ่ยซอโซ่นะคะซอโซ่นั่นเองคือตัวนี้นะคะดูตาม老师ไปได้เลย跟老师读一遍อ่านตามอีกรอบค่ะ C C 很好真棒เก่งมากอ่า接下来อ่าเซตนี้นะคะจะเป็นการม้วนลิ้น เซตนี้จะมีสี่ตัวคือจื้อชื่อชื่อยืจะเป็นการม้วนลิ้นตัวอักษรนะคะอ่าปากเราก็จะยิงฟันเราก็จะยิงไม่ไม่อ้าปากมากจนเกินไปนะคะแล้วลิ้นด้านในก็จะตวัดขึ้นบนเพดานนะคะเดี๋ยวลองออกเสียงพร้อมกันนะคะพยัญชนะต้นเสียงของเขาก็จะมีสองตัวก็คือจะเป็นเสียงควบกล้ำนะคะก็คือจอจานรอเรือหรือตัวอะไรเดี๋ยวเรามาดูกันนะคะในพยัญชนะสี่ตัวนี้ ตัวแรกค่ะจื้ออ่า你们跟老师读อ่านตาม老师นะคะจื้อ ทำปากเจอๆค่ะเซ็กซี่หน่อยจื้อ จื้อ จื้อพยัญชนะต้นเสียงคือจอจานและรอเรือนะคะจื้อ จื้อ很好真棒เก่งมากค่ะ อ่า来看还有ตัวนี้นะคะ ชื่อ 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 พยัญชนะต้นเสียงคือชอช้างและรอเรือนะคะอ่า跟老师读一遍吃吃真棒เก่งมากค่ะเชื่อเชื่อเราเชื่อเชื่อนะคะว่าหลายคนทำได้ค่ะ还有吃吃吃พยัญชนะต้นเสียงคือซอโซ่และรอเรือนะคะอ่าเดี๋ยวนักเรียนอ่านตาม老师อีกรอบนะคะ吃吃很好เก่งมากค่ะ还有一个ยังมีตัวม้วนลิ้นอีกหนึ่งตัวนะคะก็คือตัวนี้ยูยอยักษ์กับรอเรือนะคะคือพยัญชนะต้นเสียงของเขาเวลาออกเสียงออกมาจะต้องมีพยัญชนะสองตัวนี้ม้วนอยู่ในเสียงนั้นนะคะคือควบกล้ำอยู่นั่นเองอ่า你们跟老师读อ่านตาม老师นะคะยูยูยู很好太好นะคะเก่งมากอ่าต่อไปเซตต่อไปนะคะสามตัวนี้ก็จะเป็นเซตสระอือหมดเลยนะคะสามตัวมีอะไรบ้าง你们来看จื้อไม่ต้องม้วนลิ้นแล้วนะคะจื้อพยัญชนะต้นเสียงคือจอจานตัวเดียวค่ะเราไม่ม้วนลิ้นแล้วนะคะออกเสียงจื้อก็คือลักษณะการออกเสียงลมจะออกมาทางช่องฟันเล็กๆที่เราที่เราเบียดฟันออกนะคะยิงฟันออกมาแล้วก็มีปลายลิ้นแตะมาที่ขอบฟันของเราด้านในจื้อจื้ออ่านักเรียนลองฝึกทำดูนะคะ跟老师读一遍จื้อจื้อ很好เก่งมากค่ะอ่า来看ชื่ออันนี้พยัญชนะต้นเสียงคือชอช้างนะคะชื่อลักษณะการออกเสียงเหมือนกันเลยนะคะชื่อชื่อ很好还有丝丝พยัญชนะต้นเสียงคือซอโซ่เก่งมากค่ะก็老师读一遍อ่านออกเสียงนะคะตาม老师อีกครั้งหนึ่งซือซือ很好เก่งมากค่ะต่อไปเซตสุดท้ายจะมีสองตัวนะคะสองตัวนี้จะทำหน้าที่เป็นได้ทั้งพยัญชนะและสระนะคะเพราะฉะนั้นเขามีสองหน้าที่หลักการเรียนแล้วก็วิธีการผสมคำให้อ่านออกเป็นสระหรือพยัญชนะเราจะได้เรียนกันในลำดับถัดไปนะคะวันนี้เรามารู้จักเขากันก่อนออกเสียงยังไงตัว y ตัวนี้นะคะออกเสียงว่า e อีพยัญชนะต้นเสียงคือออกเสียงเป็นออ่างนะคะเขาทำหน้าที่ได้ทั้งอ่าเป็นได้ทั้งพยัญชนะและสระเลยอ่ะก็老师读一遍อ่านตามนะคะอีอี ยิงฟันออกมาเลยค่ะอ่ายิงฟันออกมาไม่อ้าปากนะคะอีโอเค很好ตัวสุดท้ายแล้วนะคะอู อูออกเสียงเหมือนจะมีวอแหวนอยู่ด้วยนะคะออ่างวอแหวนเพราะฉะนั้นเวลาลักษณะการออกเสียงก็ให้นักเรียนออกเสียงอ่า อ่าให้ชัดเจนนิดนึงนะคะอู เหมือนควบกล้ำอยู่นะคะอู跟老师读一遍吧อ่านตามอีกครั้งนะคะอู ทำปากจูๆแล้วออกเสียงว่าอู很好เก่งมากค่ะ อ่ามาถึง ช่วงขั้นตอนสุดท้ายของเราแล้วนะคะที่เป็นภาระหน้าที่ของนักเรียนนะคะอ่าก็เราซื้อก็จะมีจั่วเย่ การบ้านนะคะให้นักเรียนฝึกคัดฝึกเขียนให้นักเรียนฝึกเขียนพยัญชนะภาษาจีนนะคะลงสมุดคัดจีนตัวละหนึ่งหน้า ทั้งหมดมีกี่ตัวคะที่เราเรียนไปทั้งหมดมียี่สิบสามตัวเพราะฉะนั้นแล้วนักเรียนจะต้องคัดมาทั้งหมดยี่สิบสามหน้านั่นเองวิธีการคัดคัดแบบไหนนักเรียนนักเรียนดูด้านล่างนะคะที่เราซื้อแนบมาตรงนี้เลยเห็นไหมคะที่เราซื้อชี้ อ่าเนื่องด้วยสมุดของนักเรียนยังไม่ได้นะคะเราซื้อก็เลยแนบไฟล์แนบไฟล์ตารางไว้ให้นักเรียนตารางคัดจีนนะคะหนึ่งใบนักเรียนจะต้องไปไปดาวน์โหลดและปริ้นออกมาทั้งหมดยี่สิบสามใบนะคะเพื่อที่จะคัดอักษรทั้งหมดให้เราซื้อ วิธีการคัดก็คัดแบบนี้เลยนะคะ ตัวแรกปู อ่าใส่ลูกศรให้เขานิดนึงสวยๆนะคะแล้วเขียนคำอ่านไปว่าปูปูพยัญชนะต้นเสียงคือ ปอปลานะคะเพราะฉะนั้นนักเรียนก็ทำแบบนี้ทุกตัวเลยพอเปลี่ยนหน้าถัดไปเป็นภูนักเรียนก็ใส่ภูคำอ่านของก็คำอ่านของเขาก็เป็นพอโอภูพยัญชนะต้นเสียงคือพอพานตามคลิปที่เราสื่อสอนไปเลย นักเรียนสามารถเปิดไปดูคลิปย้อนหลังได้นะคะเพื่อที่จะจะมาทำแบบฝึกหัดตัวนี้ให้เราซื้อให้นักเรียนตั้งใจทำตั้งใจเขียนตั้งใจคัดเพื่อจำสระทั้งยี่สิบสามตัวนี้ให้ได้นะคะส่วนการบ้านตรงนี้ที่เราซื้อให้ไปตอนเปิดเทอมนักเรียนตอนเปิดเทอมแล้วเราได้มาเจอกันให้นักเรียนนำใส่แฟ้มมาให้เรียบร้อยนะคะทุกคาบทุกชั่วโมงทุกชั่วโมงเรียนที่เราได้เจอกันเมื่อมีงานให้นักเรียน ทำงานให้เสร็จเรียบร้อยแล้วนำเก็บใส่แฟ้มมาให้เราซื้อ นะคะ ในกรณีที่นักเรียนได้ทำนะคะ มาถึงโรงเรียนปุ๊บ เราซื้อเจอเอกสารที่นักเรียนทำแล้ว นักเรียนจะไม่ได้ทำใหม่นะคะ เราซื้อก็จะเก็บคะแนนจากตรงนี้ได้เลย ส่วนนักเรียนนะคะ คนใดที่ยังไม่ได้ซื้อหนังสือหรือว่ายังไง เราซื้อก็จะ ให้ทำเหมือนกับเพื่อนๆเหมือนกันค่ะ ก็คือทำคัดลงสมุดนะคะ แต่นักเรียนคนใดที่ได้ทำไปแล้วช่วงปิดเทอมนะคะ ได้ดูคลิปวิดีโอการสอนของเราซื้อเรียบร้อยแล้ว นักเรียนก็นำตัวนี้มาส่งเราซื้อตอนที่เราเจอกันตอนเปิดเทอมได้เลยนะคะ อันนี้เข้าใจนะคะ ไม่เข้าใจยังไงก็ ทักหาเราซื้อได้ตลอดเวลาเลยนะคะ อ่าส่วน ตรงนี้นะคะก็จะเป็นคลิปวิดีโอ อ่าที่เราเป็นวิธีการฝึกออกเสียง เพื่อให้นักเรียนได้ฝึกทบทวนนะคะ ได้นั่งดูไปพลางๆ
七七
ก็จะประมาณนี้นะคะ อ่าในเซตนี้ก็จะเป็นสระนะคะ เราจะได้เรียนในคาบถัดไป ยื่นหมู่สระนะคะ สระหลักทั้งหมดหกตัว เป็นไงคะ น่าฟังไหม นักเรียนก็กดฟังบ่อยๆ กดฟังเยอะๆนะคะ ทำให้เกิดความจำนะคะ เปิดเทอมมาเราจะได้ทบทวนกันอีกครั้งหนึ่ง ตั้งใจทำนะคะ อ่า เนื้อหาทั้งหมดตรงนี้มี ยี่สิบสาม ตัวพยัญชนะทั้งหมดนี้ นักเรียนก็นำไปทำแบบฝึกหัดให้เราซื้อนะคะ ดาวน์โหลดไฟล์ตารางคัดอักษรจีนออกมา แล้วก็คัดออกมาให้เราซื้อทั้งหมด ยี่สิบสาม หน้านะคะ ตัวละหนึ่งหน้านะคะ สำหรับวันนี้นะคะ ในคาบเรียนของเราก็เราซื้อขอฝากไว้แค่นี้นะคะ再见谢谢大家拜拜。
บ๊ายบาย。